สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะทำการเปิด play สโตร์ กันนะครับผม ก่อนอื่นเราควรจะสมัคร Gmail ก่อนนะครับ วิธีการสมัคร Gmail ก็ง่ายๆครับ แค่เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล ดอท คอม หรือว่าเข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Gmail ก็ได้ครับ หลังจากสมัคร Gmail เสร็จแล้ว เราก็จะมาสมัคร play สโตร์ กัน วิธีการสมัคร play สโตร์ หนึ่ง เข้าไปที่ app play สโตร์ ครับ จากนั้นก็จะมีคำว่า New กับ Existing ให้เรา Existing นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Existing นะครับ ขั้นแรกครับ ก็จะมีให้เลือกอีเมลและ Password ให้เราพิมพ์อีเมลของเราเข้าไปนะครับผม Password พิมพ์แค่ชื่อเฉยๆนะครับ at gmail ไม่ต้องพิมพ์นะครับผม เพราะว่าระบบมันจะขึ้นมาให้เอง ต้องเป็น Gmail เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นมันจะไม่ให้ผ่านครับ หลังจากที่เรากรอกรหัสผ่านเสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปที่ Chat in นะครับ โทษทีครับ ระบบก็จะทำการรันข้อมูลนะครับผม ตรงนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เขาก็จะถามเราว่า ให้เราบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าข้อมูลของเรานะครับ ให้เราไปที่บันทึกเลยครับ เสร็จแล้วข้ามครับ แล้วไปที่ next ครับผม Play Store ก็จะขึ้นมานะครับ ตามรูป เราสามารถโหลดได้จาก app ฟรีนะครับผม ยอดนิยมที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม มันก็จะขึ้นว่าฟรีนะครับ ส่วนอันที่เสียตังค์ก็ต้องใช้บัตรเครดิตในการซื้อนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ